สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ดาวจะมาเปลี่ยนกระถางเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ซึ่งวันนี้ดาวก็มีหลายไซส์เลยค่ะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลางนะคะ นี่แบบนี้แล้วก็ไซส์เบิ่มๆเลยแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันค่ะ ก่อนอื่นก็มาดูต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้คือลำต้นที่เขาโดนทิ้งเอาไว้แล้วก็แห้งเหี่ยว ดาวก็เสียดายนะคะ เราก็จะมาตัด แล้วก็เอาไปส่วนโคนนี้ไปชำนะคะ โดยตัดเป็นท่อนๆตรงส่วนโคนนะคะ ตรงนี้แล้วเราจะนำไปชำกัน ตัดเป็นท่อนๆเลยค่ะ แบบนี้แก่ๆลอกๆปอกออกนะคะ แล้วก็ตัดตรงที่มีตา จากนั้นก็เอาไปชำในขุยมะพร้าว พอชำแล้วก็จะได้ต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ แบบกระถางเล็กนี่ค่ะ แล้วก็นี่เลย มา มาดูการเปลี่ยนกระถางกัน ต้นนี้นะคะ ก็ใหญ่พอสมควรแล้ว แต่ว่าอยู่กระถางเล็กไป เราก็จะเปลี่ยนให้เขา วันนี้ใช้กระถางไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้ก้นก็จะเป็นทรงสูงหน่อย ก็ดีนะคะ ทรงสูงก็ช่วยให้ลำต้นของเขาเนี่ยตรงสวย เพราะว่าก้านเขาแข็งเหมือนลูกโป่ง ก็จะทำให้พยุงก้านด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ไซส์นี้เลยนะคะ ใหญ่ๆเลย มาค่ะ มาดูกัน เริ่มจากเราก็นำมะพร้าวสับนะคะ รองก้นค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ปริงปริง ก็เยอะพอสมควรค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากระถางค่อนข้างลึกนะคะ กะกะเอานี่ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมดินนะคะ ดินที่เราเตรียมไว้คือดินผสมปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็มีนี่เติม เติม เติมปุ๋ย ปุ๋ยคอกทั่วไปนี่แหละค่ะ ปุ๋ยเก่าแล้วนะคะ ปุ๋ยคอกที่เราทิ้งเอาไว้นานแล้ว เราก็มาผสมกับดินปลูกค่ะ ที่เราซื้อมานี่แหละ ใครมีดินอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ อ่า สะดวกแบบไหนก็เนี่ยค่ะ ปรุงดินง่ายๆเลย ปลูกง่ายนะคะ เสน่ห์จันทร์โกเมน คนๆคลุกเคล้าแล้วเราก็ใส่ส่วนผสมเข้าไปนะคะ ใครมีปุ๋ยเม็ดก็เติมเข้าไปได้นะคะ จากนั้นเราก็ดาวก็จะใช้ส่วนผสมของมะพร้าวสับใส่เข้าไปเพื่อให้ดินมันโปร่งด้วยร่วนๆเลย เพราะว่าเขาจะได้ไม่แข็งนะคะ ดินจะได้ไม่แข็ง คนๆคลุกๆเคล้าๆเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ได้ที่เราก็ตักใส่เลยนะคะ ปริงปริงใส่เข้าไปเลย ปลูกง่ายๆ สวยงามโตวันโตคืน ใส่เข้าไปค่ะ ก็กะดูนะคะ พอประมาณ เนื่องจากว่ากระถางที่ดาวใช้เนี่ยมันเป็นทรงยาวๆหน่อยก็จะ เปลืองดินนิดนึงนะคะ แต่ว่ารองก้นด้วยมะพร้าวเยอะหน่อย อะ จากนั้นก็เอาต้นมาค่ะ ต้นนี้มันกระถางเล็กเกินไปแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนไซส์ให้เขา มา วิธีการก็ จับโคนนิดนึง แล้วก็ดันรูที่ข้างล่างนะคะ เอามือแหย่เข้าไปเพื่อให้เกิด รูเกิดอากาศนะคะ ดินก็แทงเข้าไปเลย แล้วก็ดึงออกมาปึ๊บ ง่ายนิดเดียวแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มาทั้งกระบิเลย รากเยอะแยะ แข็งแรงมาก สวยนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ดาวก็ปลูกจากตาเหมือนกันนะคะ เนี่ยตาเล็กๆยังอยู่อยู่เลยเนี่ย แล้วจากนั้นเขาก็เริ่มฝ่อแล้วก็จะแห้งไป นี่ดาวเพาะเอง ดาวปักชำเองจากตามันนั่นแหละค่ะ จากต้นที่ดาวให้ดู ตอนแรกเลย เอาวางลงไป อ่า จัดระเบียบให้สวยงามนะคะ หันทางไหนดี จัดทรง ถ้าเกิดดินมันเยอะไปก็เอาออก นี่ค่ะ เอาออกไปหน่อย จะได้วางพอดีนะคะ ใส่ลงไป จัดให้สวยๆ จากนั้นเราก็เติมดินค่ะ พอเขาโตนะคะ รากอากาศเขาก็จะ ยาวขึ้นมาเรื่อยนะคะ รากอากาศ ลำต้นเขาเหมือน เหมือนลำต้นเขาจะลอยลอยขึ้นมานะคะ ถ้าแก่แล้วเราก็ตัดส่วนยอดไปปักชำ ส่วนลำต้นที่มีตาเราก็ตัดเป็นข้อเล็กๆๆๆๆเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นผ่าเป็นชิ้นเล็กๆที่มีตา แล้วก็ไปชำในขุยมะพร้าวรับรองเกิด หน่อใหม่สวยนะคะ แล้วก็มาปลูก ใบงามๆแบบนี้ อ่า เราก็กลบดินไปนะคะ ส่วนบน เพิ่มดินไปตรงส่วนบนอีกนิดนึง เติมไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆ ได้กระถางใหม่สวยๆ แล้วก็ได้ต้นไม้ ทรงสวยขึ้นด้วยนะคะ อ่า ใส่ดินเข้าไปค่ะ ประหน้าเข้าไป ก็จะได้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นะคะ จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ตั้งเอาไว้ในที่ร่ม เพราะว่าเสน่ห์จันทร์โกเมนไม่ชอบแดดค่ะ พอโดนแดดแล้วใบขอบๆเขาจะเหลืองนะคะ ดังนั้นไม่ต้องให้โดนแดดเลย ต้นไม้ชนิดนี้อยู่ในร่มอยู่ในอาคารได้สบายเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ทนค่ะ ขนาดว่าดาวลองไม่รดน้ำหลายวันก็ไม่เหี่ยวถ้าเขาไม่ได้โดนแดด นะคะ สวยงาม แบบนี้เลยค่ะ รดให้ชุ่มตั้งไว้เลยนะคะ หากเพื่อนๆมีต้นไม้ที่เขาโตแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ